สวัสดีครับสำหรับฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ที่น้าแมวหยิบมาพูดถึงนะฮะเป็นคู่ ห้า ทุ่มนะครับ เอฟ ซี โคโลนครับพบกับฟอร์ทูน่าดูเซลดอฟครับภาพรวมๆครับทีมแพะบ้าโคโลน เล่นในบ้านนะฮะได้เปรียบพอสมควรเลยฮะ เกือบเกือบจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ยฮะต้องยิงถึง สอง ประตูฮะจึงจะซัดแฮนดี้แคปแบบเต็มๆยิงประตูเดียวเนี่ยก็หูเดียวนะฮะ โคโลนอยู่ที่ สิบเอ็ดนะฮะชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ สิบสาม จุดเด่นคือเกมรุกฮะยิง สี่สิบเอ็ด ประตูจาก ยี่สิบหก เกมนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแม้ว่าเกมรับจะรั่วหน่อยแต่ว่าก็เป็นตามสไตล์ของพวกเขาอยู่แล้วนะฮะนัด restart นี่น่าเสียดายครับนำไมซ์ไปก่อน สองศูนย์ นะฮะปรากฏว่าจบที่ สองสอง ซะงั้นนะฮะก็ ก่อนหน้านี้ ก็ ชนะมารวดเลยนะฮะแล้วก็เป็นสะดุดที่บ้านกัดบักคือโดยรวมอ่ะถือว่าดีมากนะฮะ สำหรับทีมระดับ กลางๆล่างๆเล็กๆอย่างนี้นะฮะก็ทำได้เยี่ยมฮะเกมในบ้านก็ไว้ใจได้ขณะที่ดุสเซลดอฟอยู่อันดับ สิบหก พื้นที่สีส้มนะฮะเพย์ออฟตามโซนปลอดภัย สี่ แต้มนะต้องเน้นพวกเขาแพ้ยากเหมือนกันนะฮะสี่นัดหลังเสมอ สาม ชนะหนึ่งนะแต่ว่าจุดอ่อนก็คือเกมนอกบ้านแล้วก็เกมรุกครับ ดูแล้วทีต่อทีอยู่ที่โคโลนครับคู่นี้จะยิงได้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายและ เอฟ ซี โคโลนจะเป็นฝ่ายชนะครับผมน้าแมวฟันธงไปที่แพ้บ้าโคโลนครับ